同学们好 สวัสดีค่ะ เด็กๆทุกคน ยินดีต้อนรับลูกๆชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเข้าสู่วิชาภาษาจีนเพื่อการสื่อสารนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเหล่าชื่อหญิงอีกเช่นเคย สำหรับเนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เหล่าชื่อหญิงมีประวัติมีคำศัพท์เกี่ยวกับวันสำคัญ ซึ่งเป็นวันสำคัญวันหนึ่งที่อยู่ในเดือนกันยายนนี้นะคะนั่นก็คือ วันเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นั่นเองอ่าทำไมต้องมีเทศกาลวันไหว้พระจันทร์คำว่าเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ภาษาจีนออกเสียงว่าจงชิวเจ๋เด็กๆทุกคนออกเสียงตามเหล่าซืออีกครั้งนะคะจงชิวเจ๋เยี่ยมมากจงชิวเจ๋แปลว่าเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นั่นเอง ซึ่งส่วนใหญ่คนจีนเขานิยมจะจัดเทศกาลนี้ขึ้นนะคะ ในช่วงฤดูใบไม้ผลินั่นเอง ก็คือช่วงนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับวันไหว้พระจันทร์ และเราจะไปฟังประวัติวันไหว้พระจันทร์ว่ามันมีความเป็นมายังไงนั่นเองนะลูก ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูคำศัพท์กันเลยนะคะสำหรับคำศัพท์เดี๋ยวเราซือจะให้เด็กทุกคนออกเสียงตามเหล่าซือ ตัวสีเขียวเป็นตัวอักษรจีนนะคะ สีชมพูเรียกว่าพินอินที่ประกอบไปด้วยพยัญชนะสระแล้วก็วรรณยุกต์นั่นเอง และคำแปลภาษาไทยเป็นสีส้มนะคะอ่ะทีนี้เด็กๆออกเสียงตามเหล่าซือจงชิวเจ๋จงชิวเจ๋เทศกาลวันไหว้พระจันทร์月亮月亮พระจันทร์兔子兔子กระต่าย月饼月饼ขนมไหว้พระจันทร์ ขนมไหว้พระจันทร์หน้าตาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ ส่วนใหญ่เนาะเราก็จะเจอในร้านค้าหรือว่าห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซุนเฮงโลตัสแบบนี้นะลูกเขาจะมีการเอามาใส่กล่องสีแดงๆวางขายช่วงเทศกาลวันไหว้พระจันทร์หรือว่าช่วงตรุษจีนก็จะมีนะคะแต่อันนี้จะเป็นหน้าตาของขนมไหว้พระจันทร์นั่นเองนะลูก ภาษาจีนก็คือเย่เปียงนะคะ เติ้งหลง เติ้งหลง โคมไฟอ่ะหนูสังเกตตรงสีตรงแดงๆตรงนี้นะคะ ตรงขอบประตูจะเป็นโคมไฟ คนจีนเขาเวลามีกิจกรรมมีงานเทศกาลต่างๆ เขาจะนิยมเอาโคมไฟมาประดับตกแต่งบ้านหรือว่าตกแต่งสถานที่จัดงานนั้นๆนะคะ โคมไฟสีแดงมีความเชื่อว่าสีแดงเป็นสีมงคลของคนจีนจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายสิ่งไม่ดีออกไป ไฟก็จะเป็นเหมือนแสงสว่างนำทางชีวิต ให้พบเจอแต่สิ่งดีๆนั่นเองนะคะ ชาวจีนก็เลยนิยมนำโคมไฟสีแดงมาประดับเวลามีกิจกรรมงานต่างๆนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์ที่เราซื้อเอามาฝากเด็กๆทุกคนนะคะ คนไหนตามไม่ทันฟังไม่ทัน สามารถกลับย้อนกลับไปดูวิดีโอได้เริ่มต้นนะคะ อ่ะโอเค ต่อไป ทีนี้เรามารู้จักกับวันไหว้พระจันทร์ ทำไมต้องมีวันไหว้พระจันทร์ ทำไมต้องไหว้พระจันทร์ พระจันทร์เป็นยังไงนะคะ เรามาดู เขาบอกว่าปีนี้นี่ลูก วันไหว้พระจันทร์ตรงกับวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยานี้นะคะ ก็คือวันอะไรเอ่ย เราไปดูปฏิทินเลย อ่า วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา ตรงกับวันอังคาร อ่า ตรงกับวันอังคารนะคะ เขาบอกว่าเป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีน วัฒนธรรมก็คือความเชื่อความศรัทธานั่นเองนะลูกที่สืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายจนมาถึงรุ่นของพวกเรารุ่นปัจจุบันนะคะ เขาจะจัดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนั่นเอง นี่มาดูตำนานค่ะ ตำนานวันไหว้พระจันทร์นะลูก ย้อนกลับไปหลายพันปีที่ผ่านมา เขามีตำนานเล่าต่อๆกันว่า โลกของเรามีดวงอาทิตย์อยู่ถึงสิบดวงเลยทีเดียวนะคะ จึงทำให้โลกมนุษย์ในสมัยนั้นเกิดภัยพิบัติไปทั่ว แผ่นดินร้อนระอุ น้ำเหือดแห้ง ผู้คนไม่มีที่หลบซ่อนอาศัย ต่อมาได้มีวีรบุรุษลูก วีรบุรุษนามว่าโฮอี้ ก็คือชื่อของวีรบุรุษผู้ชายคนเนี้ย ชื่อว่าโฮอี้นั่นเอง อ่า โฮอี้นี่จะเป็นผู้ที่มีฝีมือในการยิงธนู ก็คือเขาจะมีธนูวิเศษประจำกายของเขานะคะ แล้วเขาก็จะมีฝีมือในการยิงธนูอย่างแม่นยำมาก เขาสามารถยิงธนูขึ้นสู่ฟ้าเพียงดอกเดียว อ่า เพียงดอกเดียวเท่านั้นนะ ถูกดวงอาทิตย์ถึงเก้าดวงหล่นลงมา ทำให้เหลือแค่ดวงอาทิตย์อยู่เพียงดวงเดียวที่อยู่บนท้องฟ้า ทีนี้โฮอี้ก็ ได้บอกดวงอาทิตย์ที่เหลืออยู่เพียงดวงเดียวนั้นว่าต่อไปนี้ เจ้าต้องขึ้นให้ตรงเวลาแล้วก็ลงให้ตรงเวลาเห็นไหมก็เลยมีกลางคืนกลางวันจนถึงตอนนี้นะลูก ทีนี้ดวงอาทิตย์ดวงนั้นก็สัญญาอ่าแล้วก็ พาโฮอี้ ไปหากับแม่ของตนอ่าทีนี้พอชาวบ้านเห็นว่า โฮอี้สามารถกำจัดดวงอาทิตย์ได้ ชาวบ้านก็ดีใจ แล้วก็ยกย่องให้โฮอี้เป็นกษัตริย์เป็นผู้มีบุญคุณของเขาในสมัยนั้นนั่นเองนะคะ ทีนี้ต่อมา เมื่อโฮอี้ได้ไปพบกับแม่ของดวงอาทิตย์แม่ของดวงอาทิตย์ชื่อว่าเจ้าแม่หวางหมู่ เจ้าแม่หวางหมู่นะคะ อ่าเจ้าแม่หวางหมู่ก็เลยเข้าใจว่าทำไมโฮอี้ถึงได้ยิงดวงอาทิตย์เก้าดวงที่เหลือตกลงมาเจ้าแม่หวางหมู่ก็ไม่ถือโทษโกรธโฮอี้นะลูก และเจ้าแม่หวางหมู่ก็ได้มอบยาอายุวัฒนะ ยาอายุวัฒนะก็คือยาที่จะทำให้เรามีอายุยืนยาวนั่นเองนะคะให้กับโฮอี้ทีนี้ โฮอี้ก็รับยาอายุวัฒนะอันนั้นมาเสร็จแล้วโฮอี้ก็ได้กลับมาบ้านของตัวเองโฮอี้มี ภรรยาภรรยาของโฮอี้ชื่อว่าฉางเอ๋อดังรูปภาพนะลูกฉางเอ๋อเป็นหญิงงามมีจิตใจดีมีเมตตานะคะ อ่า ทีนี้พอชาพอ โฮอี้กลับมาโฮอี้ก็ได้เล่าเรื่องยาอายุวัฒนะให้ฉางเอ๋อฟัง แต่ว่ามี ผู้ชายคนหนึ่งที่เขาเป็น เขาเรียกว่าลูกน้องหรือ ลูกศิษย์อ่าลูกศิษย์ของโฮอี้ที่ว่ามาขอเรียนวิชายิงธนูกับโฮอี้ลูกเขาชื่อว่าเผิงเหมิงเผิงเหมิงเป็นคนที่จิตใจไม่ดีอ่าพอเผิงเหมิงได้ยิน ว่าโฮอี้มีอายุวัฒนะแล้วก็ซ่อนไว้ เผิงเหมิงก็คิดร้าย วันหนึ่งโฮอี้กับลูกศิษย์คนอื่นๆจะเข้าป่าไปล่าสัตว์เผิงเหมิงก็ออกกลอุบายว่า เขาไม่สบายเขาจึงขออยู่บ้านอ่าทีนี้โฮอี้ก็เชื่อโฮอี้กับลูกศิษย์ที่เหลือก็ ออกไปป่าเพื่อหาสัตว์ป่าเสร็จแล้วเผิงเหมิง ก็บุกเข้าทำร้ายฉางเอ๋อแล้วก็ข่มขู่ให้ฉางเอ๋อนำยาอายุวัฒนะนั้นมาให้ตนนะลูกทีนี้ฉางเอ๋อก็กลัวว่าถ้าเกิดยาอายุวัฒนะเนี้ย ตกไปอยู่ในมือคนไม่ดีอย่างเผิงเหมิง โลกจะเป็นอันตรายฉางเอ๋อก็เลยตัดสินใจ กินยานั้นเพื่อหนีไปอ่าทีนี้เมื่อฉางเอ๋อกินยาอายุวัฒนะอันนั้นไปแล้วนะลูกฉางเอ๋อก็ค่อยๆลอยขึ้นไปบนฟ้าเผิงเหมิงก็ตกใจแล้วก็กลัว ความผิด จึงรีบหนีออกไปจากบ้านของโฮอีทันที ทีนี้เมื่อโฮอีกลับบ้านมา โฮอีก็พบกับข้าวของเสียหาย ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกโฮอีว่า เผิงเหมิงได้เข้าทำร้ายฉางเอ๋อเพื่อชิงยาอายุวัฒนะ ทีนี้ฉางเอ๋อไม่ให้ ฉางเอ๋อก็เลยกินยาและลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า โฮอีก็รู้สึกเสียใจ เศร้ามาก แล้วก็โกรธเผิงเหมิงมาก แต่ว่าทำอะไรเผิงเหมิงไม่ได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้ ต่อมา กระต่าย อ่า ทีนี้เรามาดูกระต่ายลูก ทำไมมีกระต่ายเห็นไหม เราเคยมองดวงจันทร์ตอนกลางคืนไหมลูก บางทีเราก็พบว่า เอ๊ะ ในดวงจันทร์นั้นเหมือนมีคุณตากับคุณยายกำลังตำข้าว หรือว่ามีกระต่ายกำลังตำข้าวตำอะไรสักอย่างอยู่นั่นเอง เขาบอกว่าบนดวงจันทร์มีตำนานกระต่าย อ่า ตำนานกระต่ายบนดวงจันทร์เป็นยังไง เขาว่ามีอยู่ปีหนึ่งนะลูก ในเมืองปักกิ่ง เมืองปักกิ่งก็คือจังหวัด จังหวัดหนึ่งที่อยู่ในประเทศจีนนั่นเอง เกิดโรคอหิวาระบาดหนัก ก็คือเกิดโรคระบาดโรคติดต่ออย่างหนัก เหมือนตอนเนี้ยที่เป็นอะไรนะ เป็นโรคไวรัสโคโรนาหรือว่าโรคโควิดนั่นเองนะคะ ตอนนั้นช้างเอ๋อซึ่งอยู่บนดวงจันทร์ได้มองลงมาเห็น ก็ทำให้รู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมาก จึงได้ส่งกระต่ายหยก อ่า กระต่ายหยกข้างกายนะลูกที่ปกติกระต่ายหยกเห็นไหม เขาจะตำยา เขาจะตำยาอยู่บนดวงจันทร์เหมือนที่เราเห็น อ่า ส่งกระต่ายหยกลงมาให้รักษาโรคชาวบ้านนะคะ หลังจากที่กระต่ายหยกลงมารักษาโรคชาวบ้าน กระต่ายหยกก็ต้องปลอมตัวนะลูกแปลงกายเป็นหมอ อ่ะ มากำจัดโรคภัยให้ชาวบ้านเสร็จปุ๊บ กระต่ายหยกก็กลับขึ้นไปอยู่บนดวงจันทร์เหมือนเดิม ทำให้เราเห็นดวงจันทร์ในดวงจันทร์นั้นจะมีลักษณะคล้ายๆกระต่ายหรือว่าคล้ายๆคนนั่นเองนะคะ อ่า ทีนี้ในเทศกาลนี้นะลูกชาวจีนจะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืน ไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืนนะคะ หรือบางประเทศเช่นประเทศสิงคโปร์เวียดนาม เขาก็จะจัดประเพณีใหญ่มีการเฉลิมฉลองด้วยโคมไฟสีแดง เป็นสีสันยามค่ำคืน หรือบางที่บางแห่งเขาก็จะมีการเชิดมังกรด้วยนะคะ อ่า กิจกรรมที่เขาจะทำในวันไหว้พระจันทร์นะลูก หนึ่งก็คือ นำขนมไหว้พระจันทร์นี่มาทานแล้วก็ นั่งชมบรรยากาศ บนท้องฟ้าดวงจันทร์คืนเพ็ญนะลูก แล้วก็กราบไหว้ดวงจันทร์รำลึกถึงคุณของธรรมชาติ อ่า และ ประดับโคมไฟที่เป็นสีสันสวยงามรอบบ้าน ทานอาหารร่วมกันกับครอบครัว มอบของขวัญให้กับ คนในครอบครัว หรือแล้วก็ส่ง คำอวยพร เสร็จแล้ว อาจจะมีการเที่ยวละแวกบ้านใกล้ๆบ้านแบบนี้นะคะ เห็นไหม กิจกรรมเหมือนวันปีใหม่ ของไทยเราเลยนะคะ ก็จะมีการเฉลิมฉลองพบปะกับครอบครัวนะคะ อ่า ทีนี้เรามาดูความเชื่อ ความเชื่อที่เขาเล่าต่อๆกันมา เกี่ยวกับเทศกาลวันไหว้พระจันทร์นะลูก เขาบอกว่าเป็นเรื่อง ตำนานความรักระหว่างโฮอี้ที่เป็นนักยิงธนูกับฉางเอ๋อ เมื่อกี้ที่เป็นนางเอกของเรื่องนะลูก ที่เขาพรากจากกัน เพราะว่าฝ่ายหญิงกลายเป็นเทพธิดา ไม่สามารถอยู่บนโลกได้ ปีหนึ่งจะได้เจอกันครั้งหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ ดังนั้นทุกวันเพ็ญเดือนแปด โฮอี้จึงปั้นขนมแป้งสาลีเห็นไหม ขนมแป้งสาลีแบบเนี้ย แต่ก่อนเขาก็จะปั้นเป็นกลมๆลูกยังไม่มีลวดลายอะไรมากมาย ปั้นขนมแป้งสาลี เพราะขนมเนี้ย ช้างเอ๋อชอบกิน อ่า ช้างเอ๋อเขาชอบกิน โฮอี้ก็เลยปั้นขนม แล้วก็เอาวางไว้ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ พร้อมเอ่ยเรียกเทพธิดาช้างเอ๋อ เพื่อให้กลับมาพบกันในทุกๆปีนั่นเองนะคะ ขนมไหว้พระจันทร์จึงกลายเป็นขนมแห่งความรัก ของชาวจีนนั่นเอง ก็เลยมีวันไหว้พระจันทร์ไว้เพื่อระลึกถึงเทพธิดาฉางเอ๋อที่ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อเนาะ เป็นประวัติความเป็นมาที่ ผู้ใหญ่เขาเล่าต่อๆกันมาให้เราฟังนะคะ อ่า โอเค เมื่อกี้เราก็ได้ อ่านคำศัพท์เกี่ยวกับ วันไหว้พระจันทร์แล้วก็ได้รู้ประวัติความเป็นมาแล้ว ทีนี้เราซื้อมี ภาพระบายสี เราซื้อจะแนบลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ ให้เด็กๆทุกคนสามารถเลือก ภาพใดภาพหนึ่ง ไประบายสีได้ ถ้าคนไหนไม่สะดวกปริ้นออกมา ก็ไม่เป็นไรนะคะ ทำตามความสะดวกนะลูก ใครไม่สะดวก ก็ไม่เป็นไร ส่วนคนไหนสะดวกปริ้นสะดวก ทำก็สามารถปริ้นออกมาระบายสีได้นะคะ อ่า สำหรับวันนี้เราซื้อก็มีเพียงเท่านี้นะลูกเราซื้อก็มีประวัติเกี่ยวกับเทศกาลวันไหว้มาฝากพวกเราเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ให้เด็กๆทุกคนเป็นเด็กดีแล้วก็รักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราซึกต้องขอตัวลาไปก่อนถงเฉวยเมินจ่ายเจียน สวัสดีค่ะ